ผมยังไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีเข้าใจคำว่าคาสิโนขนาดไหน เพราะสิ่งที่แกอธิบายน่ะแกยังยืนยันเรื่อง Entertainment Complex 10% 10% อยู่เลย แต่พอถ้าถามคาสิโนเนี่ยแกรู้ไหมว่าเขาเล่นพนันกันแบบไหน เพราะชีวิตของแพทองธารไม่ได้เกิดมาบนความเสี่ยง ไม่ได้เกิดมาด้วยการปากกัดตีนถีบต้องหาเช้ากินค่ำไงเกิดมาภายใต้ที่คนขับรถต้องเลี้ยง เพราะคนขับรถรวยกว่าพ่อกับแม่ เขาเกิดมาโชคดีที่มีคนขับรถ มีคนใช้ มีแม่ครัวนี่เลี้ยง เพราะบุคคลเหล่านั้นรวยกว่าเจ้านาย ถือหุ้นมากกว่าเจ้านายอีก คนขับรถบ้าอะไรเป็นเจ้าของหุ้นสนามกอล์ฟเอาพาย คนขับรถรวยกว่าเจ้านาย แล้วมึงจะมาขับรถทำไมวะ เกิดมาภายใต้คนขับรถเลี้ยงนี่มันน่าสงสารมาก เลี้ยงได้ดิบได้ดี คนขับรถเลี้ยงจนได้ดิบได้ดี มาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่รู้ตัว ผมก็นั่งคิดเล่นๆ ถ้าคาสิโนเกิดได้จริง ไอ้ตำนานเรื่องเล่าในสภาที่บอกว่าแจกชิปแจกชิปขออภัยแจกกล้วยกันในสภามันจะไม่มีแล้วพี่น้อง ไอ้หิ้วถุงเงินถุงอะไรไปกระเป๋าเงินไปแจกกล้วยกันในสภาเพื่อซื้องูเห่าในสภามันคงจะไม่มีแล้ว เขาคงไม่แจกกล้วยกันแบบนั้นแล้ว ต่อไปก็แจกเป็นชิปแทน ก็ชิปเนี่ยมันเหรียญเล็ก ๆ แต่ละสีมันบอกมูลค่าของตัวมันเองไงแล้วมันก็เป็นหลักฐานไม่ได้ด้วย แจกชิปไปรอบหน้าเขาเอาไปขึ้นเงิน สีนี้มีมูลค่า 10 ล้าน 20 ล้าน เหรียญมันเล็ก ๆ ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้ ใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้ ต่อไปนี้มูลค่าการซื้อสสในสภาไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เดินแจกชิปเดินแจกชิปอย่างเดียว มันจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนใหม่ แต่ผมก็เตือนสสในสภาอย่าทำชิปหล่นหายงั้นเดี๋ยวมันจะชิปหายทั้งสภา หาชิปตัวเองไม่เจอมันจะชิปหายเอานะ ใช่ไม่ใช่